สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายการภาษาจีนเด็กน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันด้วยเรื่องสระเสียงเดี่ยว สระเดี่ยวของภาษาจีนทั้ง 8 ตัวนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง อะไรค่ะ สระเดี่ยวของภาษาจีนอีก 8 ตัวนะคะ มีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ ตัวที่ 1 8 ตัวที่เหลือของภาษาจีนสระเดี่ยวนะคะ อ่านว่าอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ตัวแรกนะคะ อ่านว่า I A L O อัน เอิน อัง เอิง อีกรอบนะคะ I A L O อัน เอิน อัง และเอิงค่ะ วันนี้เราก็เรียนสระเดี่ยวของภาษาจีนครบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทวนทั้งหมดให้ฟังกันอีกรอบนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ของสระเดี่ยวสักครู่นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มาดูกันนะคะ เริ่มจากตัว R O A E E A ตัวนี้ A เอาใหม่ R O A R O E A E U V แล้วก็ I เอย L O อัน เอิง เอิน และ อัง และ เอิง อ่านพร้อมๆกันก็จะมี R O E A E U U I เอย L O อัน เอิน อัง เอิง ทั้งหมดนี้คือสระเดี่ยวทั้งหมดนะคะ ก็วันนี้ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ